วันนี้เราก็จะห่อหมกปลานิลเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มกะละมังเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูห่อหมกปลานิลจ้า ส่วนประกอบอาหารของเราก็จะมีปลานิล มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้า พริก กระเทียม หอมแดง ชูรสนะคะ เด็ดๆเลยขาดไม่ได้ก็คือชูรสค่ะทุกคน มีคนแบบชอบแย่งซีนมาก เดินโผล่ไปโผล่มาอยู่จ้าทุกคน
หมก
ได้เลยได้เลย สวัสดีค่ะ นี่พ่อบ้านจะมาช่วยห่อนะ
ขอห่อที่เด็ด
พ่อเอาใบตองอันใหญ่ ขวางใบตองสิ
โดด
ขวางใบตอง ขวางใบตอง ขวางใส่กันอย่างเงี้ย เออนั่นแหละ
โอ้
ขวางใบตอง
ก็ทำ
พ่ออย่าเรียงใบตอง เออ นั่นแหละ
บ้านไหนเนี่ย
ก็บ้านฉันนี่แหละจ้า มาเถียงเฮาออกคลิปอีกแล้วเนาะ
โดด
เดี๋ยวนะ ผักชี
ห่อใหญ่
ก็ทำห่อใหญ่ๆแกะแล้วแบบอิ่มเลยอ่ะ อย่าลืมใส่ผักชีด้วย
โพดโพโพด
<laughs> อ่ะพี่น้อง
เอาไป
พี่น้องเบิ้งพี่เบิ้งอ่ะเบิ้ง
ของไปตวงหรือบ่ของไปตวง
อ่ะพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
นี่แล้วพี่น้องห่อเข้ามาจังซี่เด้อปุ๊บแล้วก็พับเข้ามาจังซี่
อืม
ปุ๊บเนี่ย
อืม แบบ
พับมุมนี่เข้ามาปุ๊บเนี่ย
เออ
พับมุมนี่เข้ามา
แบบซันเดอร์พี่น้อง
ปุ๊บมุมเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เออ พี่น้อง
ปุ๊บนี่
อืม ห่อดีๆนะ
เนี่ยพี่น้อง
ใส่โอ้
งาม
งามเว้ย
ไม่คัดอยู่แต่
นั่นไง ข้างเธอ ห่อซ้อยกันมันจึงได้กินไว ช่วยกันมันก็จะเสร็จไวได้กินไวด้วย เนาะพี่น้อง วันนี้เราทำเต็มเลย เต็มกระมังเลยพี่น้อง นึ่งปลานิล ห่อหมกปลานิล ใบตอง ใบตอง มีหัวปลา พ่ออย่าลืมตักไอ้นั่นใส่น้ำเด้อ ต้นหอมผักชีนะ ใส่ราดโปะหน้ามันจะได้หอม กูแม่นบ่ได้ใส่เลยเหรอ
ทำไมจะไม่ใส่เนาะ มันจะเหลือเยอะขนาดนั้นเหรอ อืมของพี่จ๋า
โอ้ห่อหมกพี่จ๋าสวยนะ
สองห่อ
ฉายาพี่จ๋ามาจากไหนบัดนี้ เป็นแม่บ้านไม่สวยหรอกพี่น้อง
ทำไมเจ้าจุ่มอย่างนั้น
<laughs> ใบตองมันขาด
ไม่ขาดหรอก
นี่ไง
บอกจุ่ม
ก็ขาดดูดิ ก็ขาดดูดิเสียดายใบตอง ไงเราก็สวยเหมือนกัน เพราะว่าเราห่อจุ่มเนาะพี่น้องดู เราก็ห่อสวยเหมือนกัน เราจะพับลงแล้วก็กะเอาไม้จิ้มฟันเองเลยค่ะ อุ๊ย ไม้ทิ่มมือ
นักรบต้องมีบาดแผลครับพี่น้อง
เอา ใกล้สิแล้วเหรอพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อบ้านห่อต่อเด้อเดี๋ยวแม่บ้านไปสายข้าวก่อนนะคะ
ว้ายดูเด็กพี่น้อง
เดี๋ยวแม่บ้านไปนั่นก่อน
ตัวอย่างที่ถูกต้อง
ไปสายข้าวก่อน โอเค ประเทศยังดีเบิด <laughs> ตัวอย่างที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเอากุ้งมานึ่งต่อค่ะไม่กินกุ้ง เขาไม่กินปลากับเรา อันนี้เอาไว้แกงไอ้นี่ เอาไว้แกงหน่อไม้ ที่ปกติเข้าไม่ได้ ใส่เข้าก่อน ใส่เข้าก่อน
เรียบร้อยพี่น้องงามแท้ เรือเลย ป้าด นี่ไม่ได้ห่อมาประมาณสัก30 กว่าปีแล้วนี่ เคยได้ห่อตอนเด็กๆไม่ได้กิน
มีแต่กินมันบ่
แต่ก็ใช้ได้อยู่